ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ถึงคิวชาวราศีธนูนะคะ วันที่ดูใต้คำว่าเพิ่มเติมนะคะ ใครจะเข้ามาชัดเจนจริงจัง ชาวราศีธนูในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นการอ่านพลังงานภาพรวมทั้งปี อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ชาวธนูนะ ใครจะเข้ามาชัดเจนจริงจัง หรือคุณจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับใครในปี สองพันยี่สิบสาม ราศีธนู Magician King อ่ะ Queen of Swords เอาละค่ะ ชาวธนูนะ คุณได้ Hangman หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ ราชินีถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย เก้าดาบนะไพ่ The Lover นะคะ เจ็ดดาบ Magician แล้วก็ราชินีไม้เท้า สิบไม้เท้า ราชินีดาบ ราชินีหนึ่งสองสามโอเค ไม่มี ไม่มีราชินีเหรียญ <laughs> ไม่มี Queen of Pentacles มานะคะ เดือน เอ้ย ไม่ใช่เดือน <laughs> ขอไป <laughs> โอเค โอเค จูนสติก่อนนะหมอแจน <laughs> โอเค ใครจะเข้ามาหาชาวธนูนะคะ ชัดเจนจริงจังไหม ได้ไหมนะคะ คนนี้เป็นใครเนาะ สองพันยี่สิบสาม คนที่คุณก็รู้ว่าใคร คือคนที่คุณกำลังมองกำลังดูกันอยู่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เขามีทั้งความที่เป็นผู้นำ มีความอ่อนโยน และก็มีความจริงจังเด็ดขาด พูดจาดีนะคะ ฉลาด และเป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจจะอาจจะทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เขาอะมีชื่อเสียงนะคะ ในการใช้คำพูดนะคะ พูดสอนพูดบอกผู้อื่นแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ ในการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด มากๆแค่ดูดูอยู่นะคะในอดีตมาปีนี้ คุณนะคะกำลังรู้สึกว่าชาวธนู ทำไมเขา ถึงไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึก ต่อฉัน นะคะต่อคุณคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ในพลังงาน energy ที่คุณเจอเนี่ยนะคะ มันเป็นการรอคอยว่า เขาจะแสดงออกซึ่งความรักไหมนะคะ มันมี energy ว่าตัวเลือกหรือทางเลือก และก็อาจจะรักก็ได้แต่ ไม่แสดงออกซึ่งความรัก อาจจะเกี่ยวข้องกับงานของเขาก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับงานหรือภาระหน้าที่หรือตำแหน่งที่เขาต้องแบกรับไว้ทำให้ความรักไม่สามารถแสดงออกก็เป็นไปได้ Sky of Swords มานะคะแปลว่า มันทำให้เขาและคุณเนี่ยอาจจะต้องรอคอยไปก่อนมันรู้สึกเครียดวิตกกังวลขอดูสถานการณ์ก่อนได้ปะแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าเขาจะต้องหาวิธีการจัดการอะไรสักอย่าง <laughs> จัดการอะไร นะคะจัดการกับคุณไหมอะไม่ใช่ <laughs> จัดการว่าเฮ้ยความรักมันถึงคราวที่จะต้องชัดเจนจริงจังไหมมี passion คือเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะรอมันก็อึดอัดอะไรแบบเนี้ยนะคะแบบว่าเอ้ยอึดอัดน่ะมันคือภาระหน้าที่ที่เขาแบกไว้อะไม่รู้ว่าคนของคุณน่ะทำงานอะไรแบบ คือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบไหมซึ่ง ต้องมันมันต้องเป็นแบบนี้ก่อนอ่ะมันต้องแบบรอคอยก่อนรอคอยการตื่นรู้ก็ได้รอคอยการตัดสินใจของตัวตนของเขาหรือรอคอยที่เขาอ่ะจะกล้าหาญเออจะกล้าจะกล้าจะใช้ ความกล้าในตัวของเขาเนี่ยที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่จะจัดการอุปสรรคปัญหาหรืออะไรเนี่ยใครควรคิดพินิจพิจารณาว่า โอเคนะเขาก็รู้สึกดีรักมี passion ชอบคุณนั่นแหละแต่ เขาอาจจะเออเออคิดช้านิดนึงรอการตื่นรู้ของเขาก่อนเรื่องความรักว่าโอเคจะจะจัดการอย่างไรดีนะคะ แอบดูซุ่มแอบดู ความรักที่ เหมือนว่าต้องอดทนอะนะเจ็ดดาบเจ็ดเหรียญมาเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดอาจจะมีอิทธิพลกับคุณหรือเขาก็ได้เช่นกันนะคะชาวธนู นะคะวันเสาร์ก็ได้เลขเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย การรอคอยการดูสถานการณ์ที่จะแสดงออกเพราะว่าความสัมพันธ์มันดูไม่ชัดเจนมันดูคลุมเครือหรือรอคอยอะนะคะเป็นการรอคอย นะรอคอยที่จะได้ จะได้อะไรอ่ะมันมี energy ของที่เป็นคนต่างชาติก็ได้นะเป็นคนต่างชาติที่รอคอยที่จะได้มาพบเจอตัวจริงๆกันนะนะคะอาจจะได้แค่ติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ก่อน นะคะเป็นการรอคอยมาสักพักสักระยะหนึ่งถ้าคุณได้เจอใครในปีนี้ถ้าไม่ได้คุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะมี energy ความสัมพันธ์ทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ที่เข้ามาคุยนะคะแต่คุณก็ต้องใช้เวลาในการดูคนคนนี้คนคนนี้ก็ต้องใช้เวลาที่จะดูนะคะคุณบางครั้งเขาอาจจะงานยุ่งหรือคุณอาจจะงานยุ่งงานเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้มีการเงียบไปหายไปแล้วก็กลับมาพูดมาคุยอะนะคะมันจะเป็น energy ของการรอคอยที่จะได้ติดต่อสื่อสารการรอคอยที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์การรอคอยที่เขา จะต้องเคลียร์หรือจัดการสะสางปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตเขาอะเพื่อจะได้มาจริงจังหรือชัดเจนกับตัวของคุณนะคะนะคะ แต่คิดว่าเขาน่าจะจัดการได้แหละภายในปี สองพันยี่สิบสาม นะน่าจะจัดการได้แหละว่าเพราะว่ามันเป็นความรักที่ ที่รอคอยนะความรักที่รอคอย ไม่มีความบังเอิญนะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Judgment ขึ้นมาที่หมอขยายเพิ่มให้ Judgment ขึ้นมาแปลว่าการตัดสินใจแสดงว่าอุปสรรคปัญหาหรือ วิบากก็ได้อะวิบากอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ได้นะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย นะคะ การตัดสินใจการตื่นรู้การตกผลึกการตกผลึกในเรื่องความรักนะคะการตัดสินใจว่าโอเคนะความรักใครกันแน่เป็นคนที่เขารักเป็นคนที่เขาต้องการนะคะแล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยนะเขาจะต้องทำให้เจ็ดเหรียญมาแปดเหรียญแปลว่ามันจะสามารถ เขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรคปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีอะนะคะหมด หมดอะไรอะ หมดสิ่งที่ หมดสิ่งที่แบบมันช้านะคะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ เจ็ดดาบมาเจ็ดเหรียญมาเจ็ดถ้วยมาต่อนะคะ ความสัมพันธ์ออนไลน์ได้หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตัวเลือกหรือทางเลือกได้หรือว่า คน คนที่เราไม่คาดคิดคนที่เราไม่คาดฝันหรือคนในฝันอะไรแบบนี้หรือมันครั้งแรกมันอาจจะเป็นความรักที่จับต้องไม่ได้หรือคุณคิด อาจจะอาจจะนอนหลับแล้วก็ตื่นแล้วก็ฝันถึงคนคนนี้ก็ได้นะคะ คือมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ยังจับต้องไม่ได้ในตอนแรกที่เจอกันอะ อาจจะเป็นความรักทางไกลออนไลน์ได้ได้นะที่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 เข้ามา ที่เข้ามาเจอ เจอชาวธนูนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ แต่ถ้าเจอกันแล้วหรือเจอกันได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ยังจับต้องไม่ได้ในช่วงแรกๆ เพราะว่าอุปสรรคมันมีอุปสรรคและปัญหาผู้คนเกี่ยวกับเนื้องานตัวตนของเขาหรือของคุณก็ได้ที่ทำให้ยังไม่สามารถเปิดเผยซึ่งความรู้สึกได้รวดเร็วตามที่ใจต้องการ เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกเครียดวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ ดูมันเหนื่อย ดูมันมีอุปสรรคปัญหานะคะเกี่ยวกับงานหรืออะไร ในท้ายที่สุดคิดว่าความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะ ในปี สองพันยี่สิบสาม อะนะคะเขาเขาหรือเธอคนนั้นอะจะพยายามทำมีพลังงานราศีมิถุนนะราศีลัคนามิถุน ดาวจันทร์หรือดาวศุกร์ก็ได้ที่อยู่มิถุน The Lover นะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เก่งฉลาดเรื่องคำพูด บาง energy นะคะ รอคอยที่จะเจอรอคอยที่จะติดต่อสื่อสารบางทีคุยแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาคุย แล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ คล้ายๆแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์น่าจะได้ชัดเจนแหละนะ น่าจะได้ชัดเจนจริงจังแหละนะคะว่าเอาอย่างไรดี มีความกระจ่างขึ้นนะ โอกาสได้เริ่มต้นคบหาพูดคุยนะคะ ในรูปแบบความรักที่จะชัดเจนขึ้นนะชัดเจนจริงจังขึ้น แล้วก็เป็นความรักที่มี passion ต่อกันลดเอ่อไม่ใช่ลด ลดความเครียดหรือวิตกกังวลนะคะ ให้เรารักตนเองกลับมาดูแลตนเองนะคะ ก็คือยอมรับกับสถานการณ์ไม่ต้องคิดหรือวิตกกังวลจนเกินไป เพราะว่าสิบไม้คือบางครั้งอุปสรรคปัญหาถ้ามันกำลังเยอะอยู่ เราก็หันโฟกัสทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวล เวลานอนหรืออะไรแบบนี้อย่าเครียดหรือวิตกกังวล ก็อาจจะวิตกกังวลในความห่างไกลในความที่คนนั้นมีชื่อเสียงหรือการอยู่ไกลหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ความรักทางไกลนะคะ ความรักทางไกลรอความชัดเจน น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นออนไลน์ก็ได้นะ บางคนอาจจะไม่ใช่ออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ยังไม่เปิดเผยในระยะแรกๆ เริ่มๆนะคะ The Sun ขึ้นมาอีก ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นคนมีเสน่ห์นะ คนคนนี้บางครั้งเราก็อาจจะเจอกับคนที่ทำไมคะ เคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักหรือคนที่เราไม่คาดคิดคาดหวัง คนที่เรารอคอยแล้ว เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ดูเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะเหมือนว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย น่าจะมีการพัฒนา มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ การแสดงออก ซึ่งที่อาจจะไม่เคยแสดงออกอ่ะ ก็อาจจะแสดงออกซึ่งความรักหรือความรู้สึกให้คุณชัดเจนหรือมั่นใจมากยิ่งขึ้น Ten of Pentacles นะคะ มี energy ที่ดี มี energy ที่ดีอ่ะ เอาง่ายๆเลยนะ หนึ่ง เจ็ดดาบนะคะ ถ้าคนคนนี้มีอะไรที่ ไม่ชอบมาพากลนะคะเล่นเกมกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ Five of Cups เนี่ยแปลว่าคุณอ่ะก็จะเดินหันหลังหรือเราจะตัดสินใจถ้าเครียดวิตกกังวลเนี่ยชาวธนูก็คือจะจะไม่เอาความสัมพันธ์นี้ นะคะหนึ่งกรณีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ เป็นออนไลน์หรือมาเจอพบเจอกันแล้วก็ห่างออกไปแล้วก็มาพบเจอกันเนี่ยความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปนะคะแต่มันจะช้านะมันมีการรอคอยอ่ะ มันต้องใช้อาศัยระยะเวลาและการรอคอยนะคะ ดูท่าทางจะแบบรู้สึกเหมือนว่าชาวธนูก็จะเหนื่อยอ่ะนะคะแต่ก็ไม่ได้อยากให้เครียดหรือซีเรียส ขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันมีช่วงที่ต้องห่างไปมีช่วงที่ไม่ได้คุยมีช่วงแค่แบบ คุยน้อยลง อะไรแบบนี้เขาไปโฟกัสอย่างอื่นอะไรก็ได้ด้วยเช่นกันหรือคุณโฟกัสอย่างอื่นมัน ความสัมพันธ์ที่แบบเราต้องแบบรู้สึกอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ทำไม่ได้ด้วย มีคุณคนของคุณก็อาจจะคิดว่าเอ้ยอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ทำไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น คนเนี้ยเป็นเจ้านายเราเป็นลูกน้องหรือเราเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้องหรือมันมีอะไรที่ความเป็นตัวตนของเขาอะนะสิ่งที่ผู้อื่นมองอยู่คอยแอบดูคอยแอบ คอยแอบดูหรือคอยมองคอยจ้องความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้ถ้าเป็นคนที่ทำงานเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์แบบไม่อยากจะให้ใครรู้อะนะคะมันเป็นคล้ายแบบนั้น นะคะแต่นะคะ แต่สิ่งที่ระวังคือเราต้องระวังตัวเลือกและทางเลือกด้วยนะตัวเลือกและทางเลือกหมายถึงว่า เจ็ดดาบคือ คนที่ทำอะไรลับหลังหรือใครที่เป็นมีความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วแอบมาซ้อนเราหมายถึงว่าอยากให้เราอยู่ในสถานะซ้อนคือต้องระวังดีๆเพราะว่า Magician เป็นคนฉลาดนะคะ The Lover คนมีเสน่ห์อันนี้คือเป็นไพ่ของเจ็ดดาบหมายถึงว่าให้เราระวังว่า ต้องคอยดูก่อนว่า คอยดูดีๆว่ามี ตัวเลือกอื่นไหมเขามีคนอื่นไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องคุณต้องดูดีๆนะคะอย่าอย่ารีบเพราะเจ็ดเหรียญมันเป็นไพ่สถานการณ์ที่ให้เราดูให้รอบคอบเนี่ยนะคะเจ็ดเหรียญคือการดูนานๆนะคะเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะคะให้ดูนานๆ จะรู้จักกับใครหรือเราจะตัดสินใจคบใครหรืออะไรแบบเนี้ยให้ดูดีๆว่าเขา อ่ะความสัมพันธ์ออนไลน์แอบคนของเขามาคุยกับเราไหมนะคะ หรือเขามีคนของเขาแล้วแต่มาคุยกับเรามามาหายหายคุณก็ยังต้องดูดีๆเพราะว่ามันมีเรื่องเครียดหรือรู้สึกอึดอัดเอ๊ะทำไมยังไม่ได้คอมเมนต์เมนต์สักทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้เราดูดีๆช้าๆใจเย็นๆถ้า นะอันนี้คือ เป็นสิ่งที่หมออยากบอกนะคะชาวธนูถ้าเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ยังไม่ปลอดภัยเรียนรู้กันน้อยหรือเพิ่งเจอกันครั้งแรกหรืออะไรอ่ะไม่ควรมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะอันนี้หมอเตือนไว้หรือบอกไว้ก็ น่าจะประมาณนี้นะปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คนเก่งคนฉลาดเข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารมาทางงานได้ทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่สถานการณ์ที่บางครั้งความสัมพันธ์ยังจับต้องไม่ได้ได้แค่พูดคุยนะอาจจะคนทางไกลหรือต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเคนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้มีความสุขมากๆ ชาวธนูปี สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ